หนีคนดีนี่อยู่ยากยุคมิคสัญญีอย่างนั้นเลย พระอปีอยู่ได้อย่างสบาย ยุคมิคสัญญีอย่างนั้นเหรอ น่าจะเห็นเป็นตัวอย่างเหมือนกับพระสังฆทานบิดนั่น แต่พระจับเงินจับทองก็ให้เป็นอย่างนั้น จับจ่ายใช้เงินใช้ทองก็ให้เป็นอย่างนั้น พระกินข้าวทุกเวลาก็ให้เป็นอย่างนั้น พระเล่นบ้องฟืนบ้องไฟพระเล่นสีกา นั่นพระที่ทำเครื่องรางของขลังขายเป็นพุทธพาณิชย์ก็ให้เป็นอย่างนั้น ให้มันมีบัตรอย่างนั้นมันจะได้เห็นกันจะชัด ธรรมชาติกินกินธรรมชาติ เห็นไหมล่ะ อยากเห็น เห็นในสมัยพุทธกาลนี่เห็นไหมล่ะ ถ้าผิด หลักธรรมหลักวินัย ประมาณพระพุทธเจ้ามีแต่ธรณีสูบหมดธรณีสูบหมดนั่นแหละ เราก็เห็นกันอยู่นี่รู้กันอยู่นี่เรียนกันอยู่นี่ หรือตำรานั้นไม่มีประโยชน์หรือไง ถ้าตำรานั้นไม่มีประโยชน์แล้วบวชมาทำไม บวชมาทำลายศาสนาอย่างนั้นเหรอเป็นพวกลัทธิอย่างนั้นเหรอเป็นพวกกองทัพธรรมอย่างนั้นเหรอ หรือจะเอายังไง เดี๋ยวเราก็เตือนใจเราไม่ใช่อะไรหรอก ผู้ที่ปกป้องพระพุทธศาสนาแทบล้มประดาตาย แต่ละยุคแต่ละสมัย มีผู้ดิบผู้ดีผู้มีบุญอุบัติขึ้น ก็ถูกฆ่าถูกทำลาย ถูกหาเรื่องหาราวต่างๆเห็นไหมล่ะดังที่เราฟังเมื่อกี้เห็นพระองค์รอสีไหมล่ะ ท่านสู้ทุกข์ยากขนาดไหน อยู่ในพระราชวังอย่างสุขสบายแต่พระองค์ไม่ยอมอยู่ยอมมาฉันมื้อเดียว รวบรวมพระปริยัติ ให้เป็นปึกแผ่นแน่นหนา ให้คณะสงฆ์ได้เรียน นี่คือ เรื่องของ พระปิฎกพระไตรปิฎก นี่ทางด้านพระวินัยปิฎก นี่ทางด้านสุตตันตปิฎก นี่ทางด้านอภิธรรมปิฎก แยกแยะ ออกมาอย่างละเอียดละออให้พระพวกเราศึกษาความรู้ รวมทั้งอุบาสิกาเราด้วย หรือฟื้นพระพุทธศาสนาใหม่ ค่อย สว่างจะไหวขึ้นมาเรื่อยๆแต่พระอปีมีเยอะนี่ อีพวกเปรตพวกผีมีเยอะนี่มันจนถึงปัจจุบันนั่นแหละ อีพวกเราพระดีจะไม่ออกมารวมตัวกันสู้เพื่อปกป้องหลักธรรมหลักวินัยเหรอ หรือจะให้พวกพระอัปรีทำลายหลักธรรมหลักวินัยงั้นเหรอ นี่พอเราพูดขึ้นด่าเรานี่แหละ นี่เราตำหนิตีเตียนเพื่อก่อเพื่อความสามัคคี ปรองดองเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเราอยากเห็นพระแท้ ทั้งพระเล็กพระน้อยและพ่อแม่ครูอาจารย์ที่เป็นพระเถรานุเถระ ผมจะเข้าไปกราบไปไหว้ ไปเทิดทูนบูชา ไปเช็ดเท้าท่าน ช่วยงานท่าน ผมก็จะตายแล้วนี่ หกสิบกว่าแล้วนี่ เดินโซซัดโซเซแล้วตามภาษีภาษาของคนแก่ แต่แก่นี้ก็ขอให้เป็นแก่เป็นครั้งสุดท้าย จะไม่กลับมาแก่อีกไม่มาตายอีกตลอดกาล ความคิดที่จะเข้าสู่ ตระกูลราชาพระมหากษัตริย์เพื่อปกป้องพระพุทธศาสนาสักชาติก็ยุติ ปล่อยให้ผู้สร้างบารมี ที่เลิศที่ประเสริฐ มารื้อฟื้นพระพุทธศาสนาดีกว่า ที่เราแค่นี้เราก็รู้บารมีเรานี่ เรามีแค่นี้ พระอปีมันเต็มโลกเต็มสงสารพวกลัทธิเต็มโลกเต็มสงสารนี่ มีพวกเด่นพวกดังนี่ก็เต็มโลกเต็มสงสารนี่ที่เด่นดังที่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยเด่นดัง ลาภสักการะความสรรเสริญเด่นโดดเตะทำลายหลักธรรมหลักวินัย ไม่เห็นหัวศาสดาตัวเองไม่เห็นคุณค่าที่เลิศที่ประเสริฐเลย เห็นพระวินัยหรือศีล ที่พระเจ้าทรงบัญญัติไว้ถูกต้องดีงามเป็นเปรียบเสมือนขยะไปเลย ไม่เห็นพุทธเจ้าไม่เห็นพ่อไม่เห็นแม่แต่สอนให้เขาสร้างบุญสร้างกุศลสอนทำไม นั่นตัวเองยังไม่ไม่ไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลอะไร มีแต่เปรตมีแต่ผีมันเต็มโลกเต็มโลกจะว่าไง หรือผมพูดผิดอีก ผมยอมแล้วไงยอมให้คนด่า ยอมให้ชาวพุทธเราด่าทั่วโลกนี่แหละ ยอมให้พ่อแม่ครูอาจารย์ประมาทยอมให้บุคคลประมาท ผมยอมทุกสิ่งทุกอย่าง แม้บุคคลจะฆ่าจะทำลายผมผมก็ยอม นี่คือพจนานุกรมของหลวงปู่น้อยญาณวโร นี่ผมทำชั่วมันเหมือนผมตายซะนะ จะเห็นไหมล่ะพงรอจีท่านกล้าอาถรรพ์ขนาดไหน ยอมถูกตำหนิตีเตียนยอมให้คณะสงฆ์ตำหนิตีเตียนดุด่าว่ากล่าวพระองค์ ยอมเพื่อต้องการให้ศาสนาพุทธเจริญรุ่งเรืองมั่นคงและเป็นของแท้ แยกแยะออกจากเปรตจากผีพวกทำลายศาสนาให้เป็นของดิบของดีขึ้นมา พวกเราก็ทำลายเท่าเก่านั่นแหละ ก็หนึ่งในล้านหนึ่งในล้านหนึ่งในแสนหนึ่งในล้าน พระองค์เป็นหนึ่งในล้าน พระองค์รอสี่เป็นหนึ่งในล้าน ไม่รื้อฟื้นคุณงามความดีในพระพุทธศาสนายอมสละความสุขส่วนตัวเพื่อส่วนรวม เพื่ออะไรล่ะก็เพื่อประเทศชาติบ้านเมืองเพื่อพระศาสนา นั่น เพื่อความสามัคคีในประเทศชาติบ้านเมืองในพระที่อยู่ในพระพุทธศาสนา ศีลของพระคือความสามัคคี จะบัญญัติกี่ข้อกี่ข้อเป็นพันข้อในบุพสิกขาก็คือความสามัคคี ปัจจุบันนี้สวดสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อก็เอาสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อมันจะเป็นอะไรไปมันจะตายกันหรือไง หรือจะเอายังไงมาเป็นเครื่องวัด ดูพระองค์รอจีที่ ท่านตากตามทำงานหนักขนาดไหน กว่าที่จะได้พระพุทธศาสนาคืนมา ที่อยู่ในพระปริยัติที่เราร่ำเรียน ถูกพวกพม่าถูกพวกสงครามเผาวอดวายหมดที่วัดวารามไหนนะ ที่กรุงศรีแตกกัน ที่ใครเป็นคนทำก็พวกเราเป็นคนทำอีก กึ่งพุทธันดรแล้วนะลูกนะ เกิดมาแล้วก็ตายเท่านั้น การสร้างคุณงามความดี บั้นปลายสุดท้าย เราก็สมควรที่จะดีใจที่เรามีส่วนร่วมด้วยไม่ใช่เหรอ หรือจะเอายังไง จะเอาพวกเปรตพวกผีเป็นเครื่องวัดอย่างนั้นเหรอหรือจะเอาพวกนรกมหาเวจีเป็นเครื่องวัดอย่างนั้นเหรอ นี่เราไม่เข้าไปก้าวก่ายหรอกนี่เพียงพูดให้ฟังเท่านั้น ไปเมื่อวานนี้แหละเราก็เลยได้อาจได้ทำเรื่องนี้แหละ เรามาลบธรรมกับผู้ประชา เดี๋ยวเราจะแก้ไขยังไง มันจะแก้ไขยังไงล่ะ สมัยปัจจุบันนี้ มันจะแก้ไขยังไง นั่นน่ะ พระเด่นดังส่วนมากก็เป็นพระพวกทำลายหลักพระวินัยหลักศีลของพระนี่ มีลาภสักการะความสรรเสริญเตียนยอ ก็ไม่ใช่ว่าพระ รูปนั้นท่านอยู่ในพระวินัยนี่ มีแต่ทำลายหลักธรรมหลักวินัยที่ส่วนมากผู้ดีส่วนน้อยมีไม่กี่รูป ยกทางด้านนั้นก็หลวงปู่ บุญมา คัมภีรธรรมโมหลวงพ่อทุยเรา ทางด้านนี้ แล้วก็มีไม่กี่รูปนี่พ่อแม่ครูอาจารย์นี่ ที่ออกมา ก็ท่านก็ไม่ได้เด่นดังอะไรมากมายเหมือนพวกทำลายศาสนานี่ เราก็เห็นกันอยู่นี่หรือจะเอายังไงเป็นเครื่องวัดอีกกัน ท่านไม่อยากจะสนไม่อยากจะยุ่งกับทั้งโลก ท่านก็อยู่แบบสงบงบเงียบหาแล้วขี้เกียจแล้วใกล้จะตายแล้ว เรื่องของใครเรื่องของมันจ้าท่านก็ว่าไม่ว่าเขาไม่ว่าเราเลยถึงแก่ชราภาพขนาดนั้นแล้วก็ต้องหยุดยุติเพราะขันใช้งานไม่ค่อยได้ ลุกเดินเหินลำบาก พละกำลังเทศแทบจะไม่มี ขันนี้ใช้งานแทบจะไม่ได้ท่านก็ยอมรับสภาพอยู่เป็นปกติ พวกเราพอพูดได้ก็มาทะเลาะกันนี่ เห็นไหมล่ะ พอเราพูดเพื่อความสามัคคีก็ว่าเราไปทะเลาะหมู่ทะเลาะคณะ ทะเลาะครูบาอาจารย์ก้าวร้าวจาบจ้วงว่าเราจะตกนรกหมกไหมเพื่อมันรู้ไปสิ การรื้อฟื้นหลักธรรมหลักวินัยการทำสังคายนาทุกวันกลายเป็นคนผิดก็ให้มันรู้ไปสิ ยอมแล้วยอมทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อสิ่งที่ดีๆที่จะได้เกิดขึ้นในพระพุทธศาสนาบ้าง นี่จะว่าไง เอาเราก็ไม่เข้าไปก้าวก่ายเรื่องนั้น นั่นเห็นไหมล่ะ พระสังฆทานบินเราก็เห็นกันอยู่นั่น วิบากกรรมก็ส่งผลปัจจุบัน เห็นไหมล่ะผู้ไม่อยู่ในธรรมในวินัย ถ้าเป็นอย่างนั้นกันทั้งหมดโอ้จะดีนะ อันนี้ไม่ได้สาปแช่งใครนะเพียงพูดตามธรรมตามวินัยแยกแยะระหว่างชั่วและดี นี่ศักดิ์สิทธิ์เห็นไหมล่ะ พระพุทธศาสนาศักดิ์สิทธิ์ พระวินัยศีลของพระนี่ศักดิ์สิทธิ์ เมื่อไม่มีทิฏฐิมานะเห็นไหมล่ะ ผู้นั้นก็เจริญรุ่งเรืองเมื่อมีทิฏฐิมานะผู้นั้นก็วิบัติอย่างนี้ มันจะได้เห็นกันดิ อันนี้ไม่ได้ไปตอกย้ำซ้ำเติมพระรูปนั้นรูปนี้หรือตอกย้ำซ้ำเติม หลวงพ่อหลวงตาที่เตะ สังฆทานนี่เรียกพระสังฆทานบินนะ ว่าต้องจบชีวิตตัวเองแบบนั้น เป็นเพียงการเทศเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจของพวกเราเนี่ย